สวัสดีครับ ผมช่างแบงค์ครับผมร้านชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์นะครับผม นี่วันนี้ เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อีกแล้วครับผม นี่งานติดตั้งศาลา2ชั้น นะครับผมที่จังหวัดเชียงใหม่ดูวิวด้านหลังครับ ภูเขาล้วนๆเลย นี่วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม อาทิตย์ที่แล้วเรามาส่งที่เชียงใหม่เหมือนกันเป็นบ้านนะครับผมอยู่ที่อำเภอแม่แตง อันนี้เราอยู่เชียงใหม่เหมือนกันแต่อยู่คนละอำเภออยู่ที่อำเภอจอมทองนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม วันนี้มาติดตั้ง ศาลา2ชั้นนะครับผมให้ลูกค้า ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ นี่ทีมช่างกำลังเก็บสีเก็บงานอยู่นะครับผมใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนี่ยามเย็น กับวิวด้านหลังสวยๆไม้เก่าเนื้อแข็งนะครับผมนี่เสากลมสวยๆ นี่ช่างกำลังขมักเขม้นเก็บสีอยู่นะครับผมนี่ก็ยามเย็น นะครับผมอันนี้กลัวมืดก็เลยชิงรีวิวเช่นเคย นะครับผมงานของเราก็จะเก็บงานช่วงเย็นพอดี นะครับผมนี่บันได9ขั้นสวยๆนี่ ครับผมนี่ ไม้เก่าเนื้อแข็ง สวยงามเช่นเคยครับผม นี่เสากลมลูกค้าสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ หลังนี้ นี่มาส่งเรียบร้อยนะครับผม นี่ช่วงนี้เราจัดโปรนะครับผมเสากลมปกติจากราคา 150,000 บาทนะครับผม อันนี้จัดโปรคือ 120,000 บาทนี่ได้สวยๆอย่างนี้เลยเสากลมสวยๆ นะครับผมไม้เก่าเนื้อแข็งอย่างนี้เลย นะครับผมจัดโปรอันนี้เชียงใหม่เราก็คิดค่าขนส่ง ครับผมขึ้นอยู่กับระยะใกล้ไกล นะครับผมนี่อันนี้ร้านเราอยู่ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดบุรีรัมย์มาส่งถึงเชียงใหม่ นะครับผมเหนือใต้ออกตกเราส่งหมดแล้วครับผมไปทั่วประเทศ ขอให้ท่าน สั่งซื้อเราจัดให้ครับผมนี่ทีมงานช่างแบงค์ร้านชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์ นะครับผมสวยๆเสากลม 120,000 บาทนะครับนี่จัดโปร นะครับผมถ้าระยะใกล้ไม่เกิน200กิโลเราส่งฟรีนะครับอันนี้เชียงใหม่เราคิดค่าขนส่งนะครับผมตามระยะทาง นะครับ อันนี้ขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะครับพอดีช่างเก็บสีอยู่ นะครับผมนี่ ไม้เก่าเนื้อแข็ง ไปดูนะครับคานแน่นๆเลยนะครับคานด้านล่าง นี่สวยๆเลย มาพร้อมกับปีกด้านข้าง ครับผมเมื่อก่อนเราจะไม่มีปีกด้านข้างด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ จะโล่งๆแต่ทีนี้เราก็ทำแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ นะครับผมนี่ ไม้เก่าเนื้อแข็ง บันไดดูหัวเสาครับ ไม้แดงสวยๆเลยไม้แดงนี่ครับผมแข็งแรง คันบันไดไม้ประดู่ กับไม้แดงนะครับดูสวยๆเลย นี่ ทีมงานของเราก็มีประตูกันสัตว์เลี้ยงข้างบนนะครับ ตอนนี้เราขึ้นไปไม่ได้พอดีช่างสีเขาทาสีเสร็จแล้วด้านบนเข้าไปไม่ได้ นะครับผมนี่ โอเค นี่ให้ชมด้านล่างนะครับ นี่ ด้านล่างก็จะมีที่นั่ง เช่นเคยเหมือนทุกหลัง อันนี้ยังไม่เก็บสีด้านล่างนะครับ ก็จะมีโต๊ะกลางให้หนึ่งตัว นี่ดูคานด้านบนหนาๆแน่นๆเลย นะครับผมไม้เก่าเนื้อแข็ง โอเค ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อช่างแบงค์มาได้ที่เบอร์ 0879575737 นะครับ นี่เบอร์ สายตรงของช่างแบงค์เลย เบอร์นี้ใช้มา 20 กว่าปีแล้วนะครับผมติดต่อมาได้ นะครับผม ราคาคุยกันได้นะครับผมเราโรงงานผลิตเองขายเองส่งเองทุกหลัง ทุกหลังจะเป็นงาน ผมไปติดตั้งให้ทุกหลังครับผมเจ้าของไปดูแลเองทุกหลัง นะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนมีบริการ service หลังการขายมีปัญหาอะไรโทรเรียกได้ตลอดครับผมนี่ ครับผมกันเองอยู่แล้วครับผมโอเค ช่างแบงค์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้เราอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ครับผมเย็นนี้ก็เสร็จก็เดินทางกลับบุรีรัมย์ครับผมโอเค สวัสดีครับ